ที่นี่ ประกันชีวิตคิดไปคล้ายถือร่ม ป้องกันลมและน้ำได้ใต้สายฝน แต่เมื่อคราฟ้าใสไม่มืดมน ดูเหมือนตนมีภาระเกะกะจริง ครั้นเมื่อยามน้ำฝนหล่นจากฟ้า จึงรู้ว่าร่มจำเป็นเห็นค่ายิ่ง จงประกันชีวิตไว้อย่าประวิง เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ไม่แน่นอน การพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายรวีโรจน์หาทวี เจ้าหน้าที่ตัวแทนจากบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต จำกัดมหาชน สาขาขอนแก่น ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่ทองเหลืองจันยอย อย่างสุดอาลัย วันนี้ทางบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต จำกัดมหาชน สาขาขอนแก่น ได้มามอบสินไหมตามที่ได้สัญญากันไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิต ให้กับผู้รับผลประโยชน์ที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิต คือร้อยตำรวจเอก เริงชัยจันยอย กระผมขอย้อนเวลากลับไป ตอนที่คุณแม่ทองเหลืองจันยอย ยังมีชีวิตอยู่ ตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต ได้สอบถามคุณแม่ทองเหลืองจันยอยว่า ประกันชีวิตนั้นจะช่วยคนเราได้อยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งแก่ตัวมีเงินเก็บไว้ใช้ ข้อที่สองโชคร้ายจากไปครอบครัวไม่เดือดร้อน ข้อที่สามเจ็บป่วยหนักๆมีเงินรักษาพยาบาล คุณแม่ทองเหลืองอยากให้ประกันชีวิตช่วยข้อไหนมากที่สุดครับ คุณแม่ทองเหลืองเลือกข้อที่สอง โชคร้ายจากไปคนที่เรารักไม่เดือดร้อน นี่คือความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า ความต้องการของลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า ให้ลูกค้าเสมอ วันนี้กระผมขอพูดถึงเรื่องสัจธรรมของการเสียชีวิต ในการจัดงานศพ ดังนั้น อย่างน้อยก็เตรียมเงิน หนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ในการจัดงานศพ ดังนั้นกระผมจึงอยากฝากถึงทุกท่าน ให้เห็นความสำคัญของการประกันชีวิต เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายครั้งสุดท้าย ประกันชีวิตนั้นจะช่วยคนเราได้อยู่สามข้อ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ข้อที่หนึ่งแก่ตัวมีเงินเก็บไว้ใช้ ข้อที่สองโชคร้ายจากไป ครอบครัวไม่เดือดร้อน ข้อที่สามเจ็บป่วยหนักๆมีเงินรักษาพยาบาล อยากให้ประกันชีวิตช่วยข้อไหน ติดต่อสอบถามตัวแทน บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตได้ทุกเวลา และเพื่อสมควรแก่เวลากับผมขอจบการประชาสัมพันธ์เรื่องของความสำคัญ ของการประกันชีวิตไว้เพียง